จริงๆฟ้าทำงานกลางคืนมาก่อนเป็นเด็กชงเหล้านักร้องคาเฟ่คนส่วนใหญ่อะจะชอบมองว่างานกลางคืนคือเท่ากับขายตัวอะไรเงี้ยแม่เลี้ยงลูกยังไงเราอะวัยรุ่นไงเขามองแล้วเขาแบบไม่กล้ากินอ่ะยี่สิบห้าบาทขายวันแรกแค่สองล็อกเล็กๆยังไม่ทันตั้งร้านเลยโหคนนี่ต่อข้าวอ่ะหุงไม่ทันลูกค้าก็มาต่อยาวสี่ห้าร้อยชุดแป๊บเดียวไอการทอดหมูเนี่ยมันยากมากเลยการเลือกหมูก็ยากอีกวางเงินจองเรียบร้อยแล้วเราต้องทำสูตรได้ได้ในอาทิตย์หนึ่งจริงๆจุดเด่นของเราไม่มีอะไรเด่นเลยคือมันเด่นทุกอย่างหมูก็ต้องดีที่สุดน้ำจิ้มต้องดีที่สุดข้าวก็ต้องดีที่สุดโดยปกติอ่ะหนูอ่ะให้เยอะอยู่แล้วตอนนี้วันธรรมดาขายได้พันกล่องถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายได้พันสองร้อยกล่องทุกวันนี้ก็บอกแม่แล้วว่าแม่ไม่ต้องอายใครแล้วนะ ก่อนหน้าก็ทำงานโรงงานก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถ support ใครได้เลยค่าแรงจำได้เลยวันนั้นสองร้อยสิบบาทแค่ตัวเองก็ลำพังก็แย่แล้วแต่เราอยากจะ support พ่อกับแม่ด้วยไปดูงานตามเน็ตนี่แหละค่ะเขาบอกว่าเออทำงานชงเหล้าอย่างเงี้ยแล้วมันได้เงินดีนะเราก็เลยอยากลองทำทำงานกลางคืนไปด้วยแล้วก็ทำโรงงานไปด้วยมันเริ่มไม่ไหวร่างกายเพราะว่านอนแค่วันละแบบไม่กี่ชั่วโมงเมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่อะจะชอบมองว่างานกลางคืนคือเท่ากับขายตัวเขาก็จะมองติดลบเราลองไปทำก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็มีเงินให้พ่อให้แม่เราก็ไม่ได้สนใจก็เลยเลือกที่จะทำงานกลางคืนอย่างเดียวตอนนั้นบางทีคนก็คิดว่าสบายไงพี่เยอะค่ะวันหนึ่งเป็นหมื่นอาทิตย์หนึ่งทำสักสี่วันนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วเพราะว่ามันกินเหล้าหนักมันก็แลกมาด้วยร่างกายเราพอมันทำนานเข้ามันก็ไม่ไหวเหมือนมันสะสมมาเรื่อยๆ ก็หยุดพักไปประมาณเดือนหนึ่งมีเงินก้อนสุดท้ายเราก็เลยหาอะไรทำกันดีกว่าพ่อกับแม่ก็ขายของมาตั้งแต่เราเด็กๆคิดว่าอาหารนี่แหละมันเป็นอะไรที่ซื้อง่ายน่าจะได้เงินทุนคืนมาไวก็เลยเลือกที่จะเป็นอาหารเพราะตอนนั้นอ่ะห้าปีที่แล้วอ่ะหมูทอดดังมากเราก็เลยไปตะเวนทานเอาหมูทอดดีกว่างั้นทำหมูทอดแต่จริงๆแล้วไอ้การทอดหมูเนี่ยมันยากมากเลยการเลือกหมูก็ยากอีกวางเงินจองเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทำสูตรได้ได้ในอาทิตย์หนึ่งทอดทิ้งทอดทิ้งหมูมันจุ่มลงไปเอ้ามันไม่ติดแป้งเว้ยลองเอาแป้งทุกยี่ห้อทุกแบบแล้วเราก็ปรับปรับปรับจริงๆวันที่เปิดร้านอ่ะสูตรก็ยังไม่คงที่เลยก็เป็นปีอ่ะปรับสูตรจนได้เป็นทุกวันนี้ค่ะเราอ่ะวัยรุ่นไงเขามองแล้วเขาแบบไม่กล้ากินอ่ะติดโควิดยอดมันก็จะทรงๆอยู่ประมาณปีนึงแล้วก็จะมีช่วงที่รัฐบาลเขาเข้ามาช่วยเป็นจุดเปลี่ยนเลยคนกล้าซื้อแล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บลูกค้ามาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ยอดก็ส่งตัวแล้วสาขานั้นก็สามารถอยู่ได้สบาย จริงๆจุดเด่นของเราไม่มีอะไรเด่นเลยคือมันเด่นทุกอย่างหมูก็ต้องดีที่สุดน้ำจิ้มต้องดีที่สุดข้าวก็ต้องดีที่สุดเราจะเลือกใช้หมูกลางมาเป็นหมูวัยรุ่นเวลาเราไปทอดแล้วมันมันจะเด้งๆตัวเนื้อก็จะไม่เหนียวโดยปกติอะหนูอะให้เยอะอยู่แล้วมีสองน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วกับพริกน้ำปลาข้าวต้องเป็นหอมมะลิสุรินทร์เท่านั้นมันจะมีความหอมแล้วก็มันก็จะละมุนคิดถูกแล้วมาตลาดนี้ขายวันแรกแค่สองล็อกเล็กๆยี่สิบห้าบาทยังไม่ทันตั้งร้านเลยโหคนนี้ต่อข้าวหุงไม่ทันตั้งป้ายเลยบอกรอข้าวสิบห้านาทียี่สิบนาทีเอาป้ายออกปุ๊บลูกค้าก็มาต่อยาวสี่ห้าร้อยชุดแป๊บเดียวสองทุ่มสามทุ่มหมดเลยตอนนี้เมนูมีแค่สองเมนูค่ะมีสามชั้นแล้วก็ไก่ทอดหมูสามชั้นจะเอามาประมาณหกสิบโลแล้วไก่ยี่สิบตอนนี้วันธรรมดาขายได้พันกล่องถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะขายได้พันสองร้อยกล่องแม็กซ์สุดได้แค่นี้เลยไม่สามารถเอาของมาเพิ่มได้กว่านี้แล้ว จริงตอนทำงานกลางคืนอ่ะเขาก็จะแบบแม่เลี้ยงลูกยังไง ทุกวันนี้ก็บอกแม่แล้วว่าแม่ไม่ต้องอายใครแล้วนะเปิดสาขาเพิ่มนี่ยังก่อนดีกว่าทุนเรายังไม่หนาแฟรนไชส์มันยังไม่ได้ อาจจะรับตัวแทนเพราะว่าคนติดต่อถามมาเยอะมากเลยว่าอยากจะรับของเราไปขายร้านหมูทอดปังๆนะคะ ตลาดเซฟวันโก ไลน์ แอท M O O P U N G P U N G สองสี่หกห้า เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า เก้า ค่ะ